มวยตับจากที่หาดูได้ยากซึ่งทางโรงเรียนเทศบาลสามยะลาได้นำมาจัดการแข่งขันขึ้นในกิจกรรมสืบสานประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสร้างสีสันและก็ความสนุกสนานนะครับ นักเรียนหญิงชายในระดับตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงป หก นะครับมาต่อยมวยตับจากกันนี่นะครับหน่วย นวมน้ำเงินก็มุมน้ำเงินนวมแดงก็มุมแดงฟังเสียงย่ำตักจากแล้วเข้าไปต่อยกันเลยครับน้ำเงินต่อยซ้ายแต่ขวาแดงก็สวนออกมาครับโอ้โหเข้าไปที่ใบหน้าน้ำเงินก็ดูนะครับว่าใครได้ต่อยได้มากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะไปไม่เจ็บเท่าไหร่ครับเพราะมวยใหญ่นะครับหมุนก่อนแล้วฟังเสียงเสียง มวยวัดกันเลยครับวาดกันเลยโอ้โหแดงนั้นใหญ่กว่าเยอะน้ำเงินยอมแพ้ไปแล้วนะครับนอกจากมวยตับจากแล้วก็ยังมีการละเล่นอื่นๆอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการละเล่นซัดราวที่นำเมล็ดมะม่วงหิมพานต์มาขว้างหรือว่ามาซัดไปที่ราวเมล็ดมะม่วงหิมพานต์การละเล่นเดินกะลาซึ่งล้วนเป็นการเล่นพื้นบ้านของไทยโดยทางโรงเรียนนั้นมุ่งหวังที่จะปลูกฝังให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นและร่วมกันอนุรักษ์ให้คงอยู่คู่ท้องถิ่นต่อไปได้เรียนรู้และเข้าร่วมกิจกรรมวันศาสตร์เดือนสิบแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีและรำลึกถึงพระคุณของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับตลอดจนให้ผู้ปกครองชุมชนวัดได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมก่อให้เกิดความสามัคคีกันในหมู่คณะอีกด้วยนะครับ